โอ้ นี่แล้วคนหมานเนาะ โอ้โหโหโห ปลา ปลาแฮนี่มานเป็นบ่นาย คนกระมาน เนาะ ปลาสะแงง เอ้ย เดี๋ยว โอ้ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนสวัสดีครับทุกท่าน ลา 7.00 น.นะครับ เดินทางไปฝึก ขอทุกปลาครับบ้านโพนนะครับของบ้านโพน เดี๋ยวพาไปเบิ่งไป เดินทางไปนำกันเนาะ ลมครับผม โอ้รถหลายแล้วครับ
อร่อย แซ่บ
ท่านผู้ช่วยนะครับ มีอะไรหนีจากเฮือนบ่
บ่อะไรอ่ะเขามาให้กินทั้งพี่เขาบอกให้กินในเฮือน เขาขี้เกียจ
ต้องปฏิบัติหน้าที่ก่อนเนาะ
ครับ บัตรหน้าที่ก่อน
ถอยปั๊มถอยปั๊มเอาเลย
มาแม่ปั๊มมาแม่ผมกินแล้วบ่
เอาแล้ว เอาดิ
สวัสดีครับ คู่หูผมได้นี่ครับ
เอาไหม
มื้อนี้สิได้เกิดหรือบ่ได้เกิดต้องได้มาลุ้นแล้วคู่หูฮะ
วันนี้มาเลยเนี่ยมาเลย
มาแล้ว
จังมาเลยเนี่ย
พากันมาจากบ้านไหนนี่ครับ น้องบัวเนาะเอามาม่วนนำการไทยเดียว มันม่วนเนาะยาย
ซื้อซองเช็ดเครื่องเงินยายนุชกูไปลงซากูหาชิ้นโปดหมดละ
อ้าวสวัสดีครับลุงทัพกลับมา
อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวย หาเงินเงินหาทองได้ทอง กินปลากินปลา กินปิ้งปลาปากปลาตะเพียนปิ้งปลาตะเพียนกับปิ้งไว้แต่เช้า
นี่ทางนี้พี่น้องไทยวันไทยเยี่ยมเนาะทางพี่เนาะเสื้อสีอันนั้น ออกส้มๆน้องสลามบ่ เป็นทีมเป็นทีมมาโอ้เป็นตาม่วน ใต้
หูหมู
เอามาแอมโลด
นานมาคง
ของมาน
บ้านเฮาเนาะบัดน้ำบัดดำหน่อยเนาะพอตึกเนาะ
ไม่กินงบเหรองบ
โอ้ยมีแต่ผู้สาว มาจากบ้านใดครับ
แต่ทั้งทุ่งโรงงานละ
บ่ย่านแหล่ย่านดำบ่คือคนสวยอยู่เนาะ
มาถึงหนองหาน
น้องหานบ่
จักสิมานอยู่บ่มื้อนี้
มานอยู่แล้วล่ะมันขังไว้เลยดิ ป่าในน้ำเนาะคือว่าละ สวัสดีครับมาจากบ้านใดใหญ่
ค่ะ อยู่อันเต้างอยค่ะ
เตางอยโอ้ยขักละ
เต้างอย
มาแต่บ้านจันเพ็ญ
จันเพ็ญผูก
ค่ะ
จันเพ็ญสาจันเพ็ญเต้างอย
บ้าน
ห้วยแคน
เสื้อสีส้มๆนี่บ้านไหนน้องบัวบ่ น้องบัวคุณว่า
น้องสลาม
น้องสลาม
ทีมสีเหลือง ทีมสีเหลือง
โอ้ ฮะ โอ้ ปลาในน้ำมันสิตัวเดียวเนาะโอ้โหมีแต่คนสวยๆนะครับนะ มาเป็นทีมเลย
เป็นทีมได้แล้ว
เต็ม อันนี้ มือสะดุ้งเนาะ มือสะดุ้ง นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทีมใหญ่ตัวเต็งนี่ฮะตัวเต็ง คอยอ่านทึกเลยคอยของเบาๆแก้อย่างเดียวแผน2แม่นบ่
แผน2แผน2
แผน2เตรียมมาเรียบร้อยแม่นบ่มื้อนี้
เตรียม
ฮะแผน3เก็บของเมือเฮือน
งมหอยกับกี้ครับผมแผน3
หอกับกี้ในหนองนี่เนาะ
ครับผม
โทษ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 พากันมาจากบ้านไหนเนาะนี่
โอ้มาจากห้วยแคนจ้า
ห้วยแคน
จ้าจ้าห้วยแคนที่
พ้นปะโลนี่
ค่ะ
ใกล้ๆเนาะลัดมาคู่มือนี่เนาะ
ลัดห้วยไปลัดบันทเยี่ยม
บ้านท่าเยี่ยมเนาะยายเนาะ มาจากคน
ลายอยู่
หลายอยู่เป็นบ่ มาทางพี่
รถโม่สีฟ้า
โอ้
รักก็จูบไม่รักก็จูบมันละจื
ปลาแกงสุดที่รัก
ข้าวกับมันไม่เอ็ดเฮิร์นคอยเด้ มันละว้าวอัน
นี่คือบรรยากาศนะครับนะ ตอนนี้
มัน
กำลังโซเล่กัน
มอเตอร์ไซค์ลงจากสะพานบ้านไทยแล้วก็
บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ
จับเอาพ่อ
หลายคนก็จับจองที่ ไว้ละ ตอนนี้กำลังรอนะครับเวลาก็เตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับ บัตรละ100บ้านพลไก่ เริ่มแล้วนะครับ โอ้ปลา เออนั่นละแก้วโอ้หวานเป็นไป นี่คือบรรยากาศนะครับนะพาปลาบ้านโพนนะครับ กับทั่วไปเป็นนอง ปลาบริปล่อยนะครับปลาธรรมชาตินะครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้อง โอ้โห ปลานินปลานิน ปึ๊บ น้ำยาย
ก็หือสก่อน
เป็นปลาขาวน้อยเนาะ บ้านดูเอาแห่ที่มันได้เปรียบ
แม่ มันมันนี้ไปไหนนะปลา
แม่ อ้าวนี่ มาแล้วมาแล้ว หนึ่งตัวแล้วน้องหลอด
หลอดแหหลอดแห
บอก
แหใหญ่โพด6 เส้น
เว้ยเอาแห่ที่ฮะ กระดุ้งมานเรา กำลังมานะฮะเนาะ
ปลาซิว
ปลาอายุเยอะปลาแก่โอ้โหเก็บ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  บ่เก็บบ่ได้ได้น้องนี่
เก็บทุกเม็ดครับเก็บทุกเม็ด พี่นามาสลาวอ๋อพี่นา มานะแม่
โอ้ ปลาเสื่อมก็ได้เนาะ
ครับผม
มาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วย้ายมาแล้ว เออ กำมับได้ไหม ดึงขึ้นดึงขึ้นทางเจ้านะดึงขึ้นมันสิดีดนะ เออ มาน
แหกแล้วแหกแล้ว
หักบับรถ หักบับรถ ดีดใส่มือ เออ นั่นโอเค มาทางนี้ก็ยังเก็บบ่ คุบเอาได้ไหม ก็ได้เรื่อยๆอยู่ได้เนาะธรรมดาแล้วน้องธรรมชาติเนาะ โอ้โห มาแล้วมาแล้วลาวยาย ตัวที่สองละ ผู้ ฟังผู้ก็ได้ผู้บอก เอามานไผมานมันแล้วบัดนี้นะ
สวัสดีครับท่านป๋าพิรชัยคำสงนะครับพี่เดี่ยวของเราสุดยอดสุดยอด
จุงกระเบบองปะโอน
จงกะอาบันปะโอน จะแปลไปเลย
พร้อมก็โอนไม่พร้อมก็ไม่ต้องโอน โอ้โหกระดุ้ง ปลาครับพ่อ อ้าว บี สเด็ดบี นี่ใหญ่โจ้นี่ ขึ้นมาได้ไหม บ้าตาบอดในใดเนาะ ทิมใส่ไฟบางนู้หาคำว่ามันตาบอดนะ คำมันติ้นดึกๆแล้วบ่แม่นแล้ว ก็สิมีตัวนี้นะครับปลานิ่น
ใส่สำนี้เหรอ
ใส่สำนี้แหละอ้วนๆโอ้ยอ้วนอยู่ดิ
โอ้ย เต็มปากเลยลูกมัน
ฮะ ลูกมันบ่
เต็มแล้ว
ปลานิ่นข้างดำบ่
โอ้ยใต้ก็มีนี่ มันมีว่าปลานิ่นข้างดำลูกพี่
เอ้าเดข้างมัน
แม่นบ่
ผู้โชคดีนะครับผู้มาน
มานนะโจ้มานบ่
นี่ก็คือบรรยากาศทั่วๆไปนะครับนะกำลัง ยกขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้แต่ลุงที่นะผู้ขาวเปื้อเลยผู้ บาละกอบบาละกำผู้
นี่มาเลยเจ้าหาผ้าหรอครับเบอร์เขาเนี่ย มาตัดไม้มาที่รักเฮนะ ลงก็บ่ได้คอยครับ เขาบ่ให้ลงไปเกเฮครับ ลงไปผู้เว้า ที่ลงมาแล้วเพราะว่า บ่เนี้ยอันนี้เขาเกเฮละเจ้าว่าผู้คอยเลยซื้อบัตรเราบ่ได้หดปลาเขาเกเฮเอาหมดเราอ่ะ
ธรรมดาเนาะ
นี่มีผู้ช่วยมาป้อมดูเอาแล้ว
จะไปเบิ่งน้ำหรือซื้อเนาะมันเลิกบ่
ประกาศให้ลงเกเฮเมียผู้น้อยลงมาเองบ่
ไปตัดไม้แต่เลิกไปเอาแต่เอาเลยนะ
ไปเอาผ้าเดี๋ยวมีผ้าไปหาผ้าอยู่ผ้า บ่อย่างที่กระบี่เด้อ
อ๋อ นี่แล้วคนหมานเนาะ โอ้โห โอ้โห ป้าคนหน้าตาดีรูปหล่อนี่หากินก็มานเนาะ
กับมือนั้นอยู่ไปมาแต่เฮงเจ้านี่บ้าน
เล่นอยู่แห่
ฮะ
อือหือพี่น้องเอ้ย
ประมาณบ่เอาดอก
ปลาแห่นี่มานแม่นบ่นาย
คนมันบาน
คนกระมาน เนาะ
มัน
โอ้มีแต่ปลาสลามเนาะมัด ปลาสะแงง ครับ โอ้ย ต้องถอดปลั๊กอย่างเดียวได้น้ำคุณยายผู้เพิ่นปิดกุญแจ
ปลาน้อยเหยียบมา
มีลัก
ตั้งลง
ตึงตังตึงตังตำแย่งบ่
ตำตีน
ตำตีน
เออตำมาตำ
เอาตัวนี้แล้ว เนี่ยเอาไปเพื่อแห่แล้ว จะเส้นสามบ่ อันนี้สูงเกิน
นะครับ มาเจอแล้วครับ สุดหล่อ บ้านโพนนาไก่หนุ่มโชด หากินมาน
โสดโสดโสดอย่าโฉดเพราะโฉด มันจะความอยู่ โฉดมันโฉดเป็นบางเธอ
โชดเป็นบางเวลา
เออ
ยังอยู่ในบรรยากาศนะครับ ตึกป่าบ้านโพน
สายไปแล้วตัวว่า เออเด็กน้อยเขา เด็ดเนาะ
อ่ะเนี่ยพี่น้องเอ้ยผู้ เพื่อนผู้มาน
เขาว่าคนหากินมาเนี่ยคนมอยดกได้
อ้าวปลาบู สบายดี ได้ปะ
ก็ประมาณ
โอ้ปลาแงงปลากดน้อยบ่นะ
ปลาขาว ปลากระแยง ปลาขาวกับปลากระแยง ไอ้มีตัวซอยหลาย
เออแห่ซองเลยนี่ครับ แห่ซองขึ้นมาแล้วนี่ ตกโปะตกโปะตกโปะ
ต้มเนาะ
โอ้โห นางลายผู้ได้แล้วผู้
ปลาปนิน
ปลาขาวปลานั้นเดี๋ยว
ปลา
ปลาปาก มันเป็นอยู่ปากเป็นอยู่ป่ะ
เป็นมันยังไม่ได้ตาย
แห่สองพี่น้องเลย คนหน้าตาดีหากินกับมานเนาะ มาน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 
ใช้แห่ได้
กะโชคดีเด้อน้อง บายสปากสะแงงสะเบิ่งเอาแหละ
มันซื้อได้ เหยียบปลาขาวได้
มันบลึดบลัดแล้ว มานมาน ทางคุณเด้อ นี่ ปลาใหญ่ ปลาขาวใหญ่ปลานิลไอปลานั้น ปลาสะแงงใหญ่ ทางคุณล่องคุณ นี่ มันถือกระดุ้งบ่เงินนี่เหรอ นี่เงินจักเงินไผ่เฮียครับ
ก็จำบ่ได้ได้ทั้งเงิน
จักไปเงินไผ่แล้วนี่เนาะ
เงินผู้เก็บเลยหาผู้เก็บเลย
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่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  ยายนะเราเก็บเงินได้ในนี้นะจักเงินไผ่
ท่านใดทำเงินหล่นหาย100 บาทนะครับข้างหนอง
หาหลักฐานมาเอา
ท่านใดที่ทำเงิน100 บาทข้างหนอง
มีบัดนี้เอาหลักฐานตัวใดเนาะบัดนี้เนาะยายเนาะ เอาให้ยายได้แล้ว นี่อยู่นี่
ถ้าไม่มีหลักฐานไม่ยืนยันจะมอบให้ยายนะครับ ให้คนเก็บนะครับ
มาเอาเลยหามาเอาเลย
โอเคขึ้นมารับ
มาเอาเลยมาเอาเลย
เราเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ใจของเรานะครับเราเชื่อมั่นนะครับ ขอบคุณคุณยายครับขอบคุณป๋าเดียวนะครับ
เห็นพ่อเป็นพยาน
วีรชัยคำสมนะครับ พี่ชายของเรา
ของผู้ขับคนชาวบ้านตะงอยนะ
โอเคโอเคมอบเจ้าของเลยนะครับมอบเจ้าของเลย
ให้ยายถือไว้ให้
เพราะเราอยู่ตรงนี้เราคือ
อันน้อยบันทเยี่ยม ลิมลิงทีมงานลิมลิง
ต้องเฮ็ดเสื้อกลุ่มนั่นแหละอะไร
ห้าวอย่างเดียว
เฮ็ดเสื้อกลุ่มเปิดซองเลย
เด็กตกปลา
มันจัก หาปลาตัวน้อย ตัวน้อยเดี๋ยวว่าปัดปีหรอวะตัวน้อยเนาะนี่เนาะ
ดีแล้วจักทำมาหากินใหญ่มากเป็นเซียนใหญ่แล้วเนาะ
มันยังแห้งแต่เถอะ แต่เดียวมาคอลงเถอะ
ออกวะ
อ้อพี่เลิกขยันไม่ได้
ฮะ
เอาอยู่มันละท่าน
ใครทัน
ไม่ทัน
บ่ โอ้เขาเห็นโตแล้ว
เอาของจากคุณนั่นละ
เซตมันเลย
มัจจุราช
มัจจุราชสีม่วง เซียนแงด
ได้มัจจุราช
เซียนแงดนี่บ่เต็มข้องน้อยนะบ่เมื่อแน่เนาะ น่า มับเลย โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห
โอ้ให้ได้ลี โอ้โห บ่ธรรมดาตัวนี้เนาะ
ฝีมือขนาด โอ้ย เสื้อแดงนี่เห็นอะไรอยู่
แฮบ่แตกแฮ
บ่แตก ตาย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 
ได้เห็นมัจจุราชอลี
ยืนทึกบ้องขนาดมื้อนี้
อ๋อลูตาลูตา
ตาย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  เฮ็ดใส่เขียวเถอะเนาะ ของมันเนาะ
นี่ งมเลย
บ่าวบี้ บ่าวบี้ก็มานั่งอยู่นำทึกบ้องขนาด โอ้ เล็งใส่เสื้อแดงพัดบ่แม่นเสื้อสีม่วงบ่ได้เนาะ มันก็โพดโพ พี่น้องเอ้ย
พอได้ถ่าย
พอได้ถ่ายอ้าวช็อตเด็ดละมื้อนี้นะ อ้าวอันนี้ก็ได้
เย็นคอมีลงละ
ยิงคล้อง
ยิงของบ่ลงแล้ว โอ้ยเว้าใส่เขียวเลยเนาะ มี
เขาก็ว่าคน
เสียนแงดเสียนแงด
มือเราวันนี้ มันไปมือแล้ว อ๋อเห็นในจังหวัดมือแล้วบ่ ปลาแล้วปลากังแล้วปลาหลอดออก ยังไปเบิ่งดู
นกกินหมดแล้วนะจ๊ะ
ตบหัวมันลงไหม
ตบเต้มันนะ เต้ปรากฏงานเก่าอะไรเงี้ย โอ้ติดเงี้ยเอา
ว้าเจ้าของบ่มานหลุด ลงเองเลยเนาะนายเนาะ อ๋อเจ้าของเพิ่นพู้ โอ้โห เข้าขนาดเนาะ มาแล้ว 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 เอ้ย แต่เพลงเลยวะ ป๊าด เส้นกุ้ยพู ปลากด ปลากด มาอีกแล้ว ปลากด ไม่มีอะไรวะ
ไม่เอาเลย มาเอาเลย กูย่านมันไหน
ปลาย่านปลากดนะ นี่คือบรรยากาศทั่วๆ ไปนะครับนะ การหาปลามันก็เป็นหนอง ถ้าเป็นหนองธรรมชาติมันก็สิยากแน่จักหน่อยนะครับ มันก็บ่คือซื้อบ่อเขานะครับ ขนาดซื้อบ่อเขาความเสี่ยงก็ยังมีสูง คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์นะครับ ช่องช่างเดี่ยว สวัสดีครับ